สวัสดีจ้าพี่น้องเฮามาลุ้นลาวพัฒนาของวันที่สองเดือนเก้าเนาะพี่น้องเนาะมื้อใดก็ยากเนาะจ้ะเนาะยากสองสามมื้อนำหาตาคุณหมอละพี่น้องบ้านใกล้หมอก็นำหาตาหมอล่ะมีหมอเป็นพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะนำหาตาคุณหมอกัน อันนี้ของลาวพัฒนาเนาะพี่น้องมานมาเนาะรัฐบาล รัฐบาลสูตรคำนวณแม่มิลาเอาลงไปเข้าศูนย์หกได้อจ้ะเด้อแต่ว่าวิวมีหลักสิบเนาะจ้ะเนาะวิวบ่ได้หลักร้อยแม่มิลาเลยบอกความฝันลงให้พี่น้องทักมาทางไลน์แม่ฝันหรือยังก็ส่งไปให้เด้อจ้ะเด้อ แม่มิลาฝันว่ารถเสียหกสี่หนึ่งเก้าก็ได้หกเอ้ยได้สี่เก้าละพี่น้องได้สี่เก้าอันแม่น้องฝันหรือยังหมายถึงลูกสาว พี่น้องทักมาทางกรุงเทพเนาะพี่น้องหลายๆทางมาว่าแม่ลูกสาวแม่ฝันหรือยังว่าซั่น ลูกสาวฝันได้สี่ศูนย์ฝันว่าเขาไปซื้อเลขสี่ศูนย์ศูนย์สี่ เลขบ่ออกว่าซั่นอันนี้เลขรัฐบาลเนาะแม่เวลาเราเอาไว้ๆนี่เลขรัฐบาลแม่แม่อนุฝันว่าไปซื้อเลขศูนย์สี่สี่ศูนย์เลขบ่ออกศูนย์สี่เลขออกสี่เก้าว่าซั่น จัดหนักจัดเต็มมือนักบัดนี่สี่เก้าเก้าสี่พี่น้องเอ้ยลูกอีหยังคือฝันแม่นคักแม่นแน่แท้พี่น้องทักมาว่าแม่น้องฝันไปหรือว่าลูกสาวฝันไปแม่เวลาก็ส่งไปให้เด้อจ้ะเด้อก็สิได้นำกันเต็มๆเนาะพี่น้องทักมาว่าแม่ฝันหรือยังสิเอาแต่ความฝันแม่ไปแม่ฝันว่ารถเสียซั่นดอกรถหายดอกหกสี่หนึ่งเก้าจ้ะ อันอยู่ที่เพิ่นสิเชื่อเฮาบ่เชื่อนะครับพี่น้องเนาะทักมาบางคนก็เชื่อบางคนก็บ่เชื่อความฝันไผฝันมันคือว่าล่ะ อันนี้ลาวพัฒนาวันที่สามสิบจ้ะมันออกแบบนี้เฮ็ดบ่มาแบบนี้อันนี้สูตรคำนวณบนสูตรคำนวณล่างจ้ะเอา เว้าหลายอีกแล้วแม่มิลา โอ้จัดหนักจัดเต็มแม่รัฐบาลเด้อพี่น้องเอ้ยลูกอีหยังคือฝันแม่นแท้ คือบ่บอกคือบ่ลงคลิปบ่สิว่าคันแม่มิลาเอารัฐบาลลงวิวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อวิวมีหลักสิบหนึ่งเพราะว่าคนบ่ชมนะจ้ะเนาะคนบ่ชมคนชมมีหลักสิบพี่พี่น้องทักมาทางไลน์ก็ว่า ลูกสาวฝันหรือยังแม่สิก็ได้นำกันเต็มๆลูกอีหยังคือฝันแม่นแท้อันนี้โฆษณาลูกพี่น้อง ฝันแม่นคักแม่นแน่ไปซื้อเลขสี่ศูนย์มันบ่ออกมันออกสี่เก้าแม่แม่ว่าซั่นในฝันตื่นเช้ามาก็แม่นเลขออกนะพี่น้องเขาก็ตื่นสายละจ้ะ อันถ้าที่บอกทุกคนก็บ่กล้าบอกเด้อจ้ะเด้อทักมาถามจังค่อยกล้าบอกเพราะว่า อ่านเกรงใจเนาะจ้ะเนาะอันนี้ลาวพัฒนาเด้อจ้ะรุ่นสองทุ่มครึ่งวันที่สองเดือนเก้าบนหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้ศูนย์ได้หนึ่งหลักหน่วยได้เจ็ดแปดเก้าอันนี้ล่างหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้ศูนย์ได้สองได้เก้าหลักหน่วยศูนย์หนึ่งสองแม่มาจัดแบบนี้นะจ้ะ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า หนึ่งแปดหนึ่งเก้านี่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าแม่มาชิย่อมาให้แบบนี้ เอาตัวชอบนะจ๊ะอันนี้ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง เก้าหนึ่งเก้าสองตัววิ่งรูดคือศูนย์วิ่งรูดบนล่างจะวิ่งรูดบนล่าง บนล่างที่ศูนย์นะจ๊ะเนาะ วิ่งรูดที่ศูนย์นี่มันสิมากกว่าเนาะพี่น้องเนาะของสองทุ่มครึ่งของลาวพัฒนา คือบ่เอาความฝันลงให้แน่พี่น้องทางมาทางไลน์เนาะจ้ะเนาะความเอ่อสูตรคำนวณกับลงให้กับเข่าศูนย์หกแล้วแต่เด้อสูตรคำนวณเขาเป็นสูตรเดียวกันกับพี่น้องหลายๆคนละจ้ะสูตรคำนวณหวยรัฐบาล เข้าอยู่ที่ศูนย์หกเนาะจ้ะเนาะแบบนี้ความฝันกับพี่น้องทักมาค่อยได้น้ำกันบ่ทักมาก็บ่กล้าบอกเนาะจ้ะเนาะก็บ่กล้าว่าเออลูกคือฝันแม่นเนาะ อันแบบว่าจักสิออกบ่ออกประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าแม่มิลาเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าลูกฝันปุ๊บแม่นตัวนั้นโลดทุกงวดปังปัง หกหลักเจ็ดหลักทุกงวดชอบ ชอบรัฐบาลพี่น้องลาวพัฒนาแม่มิลาซื้อบ่เป็นห้าน้อยก็ซื้อบ่เป็นเอาจ้าประมาณนี้จ้ายังปังๆรวยๆเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้า